สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน จะพาท่านไปเที่ยวที่ปาร์คนายเลิศ ของนายเลิศเศรษฐบุตร หรือพญาภักดีนรเศรษฐ์ซึ่งต่อไปนี้จะเรียกว่านายเลิศเพื่อความสะดวกในการสื่อสาร ปาร์คนายเลิศตั้งอยู่ที่ถนนวิทยุ ท่านสามารถเข้าทางเซ็นทรัลชิดลมได้นะครับนายเลิศเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งรถโดยสารสาธารณะหรือรถเมล์ขาวตั้งแต่ปี 2452 จากกิจการรถเมล์สายแรกที่ใช้ม้าลาก 8 ตัวพัฒนามาเป็นเครื่องยนต์ แล้วก็ขยายไปทั่วกรุงเทพ ให้บริการนานกว่า 60 ปี เรียกกันว่ารถเมล์ขาว ท่านเห็นโลโก้ไหมครับ เนี่ยโลโก้ตรงนี้เป็นวงกลมมี เส้นกากบาทสีแดง ซึ่งหมายถึงพรหมวิหาร 4 คือเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา ซึ่งท่านใช้เป็นคติประจำใจในการทำธุรกิจของท่านเสมอมา แล้วก็ ชุด พนักงานรถเมล์จะเป็นสีขาว ส่วนคนขับเนี่ยก็ใส่หมวกทรงหม้อตาล
เมื่อก่อนคนที่แก้บนเขาก็จะเอาก่อนคนที่แก้บนเขาก็จะเอา
สะอาดนะครับ และนี่ก็คือเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ที่ตั้งอยู่ภายในปาร์คนายเลิศแห่งนี้ ปาร์คแห่งนี้เป็นปาร์คแห่งแรก เป็นสวนแบบฝรั่ง แห่งแรกของคนไทย มีมาก่อนสวนลุมพินี อันเป็นสวนสาธารณะอายุกว่า 100 ปี ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่ 5 หากมีชีวิตอยู่ก็ประมาณ 148 ปีแล้วนะครับ ท่านเห็นตรงนี้ไหมครับ อันนี้คือบ่อบัวที่ถูกระเบิด ลงในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นหลุมลึก 3 เมตร ท่านก็เลยทำเป็นบ่อบัว จากตรงบริเวณบ่อบัวนี่นะครับ เราจะพาท่านชมเรือนไม้สักแบบจตุรมุข ยกพื้นใต้ถุนโล่ง หลังคาปั้นหยายกจั่วนะครับ มี2หลังติดกัน เราจะพาท่านชมหลังแรกก่อน หลังแรกเนี่ยก็ถูกระเบิดด้วยการจะได้ซ่อมแซมไปแล้ว เมื่อกี้ด้านหน้าตรงบันไดนะครับ ตรงนั้นจะเป็นหลุมหลบภัย ซึ่งสามารถที่จะหลุมหลบภัยในภัยสงครามโลกครั้งที่2ในสมัยที่ญี่ปุ่นทิ้งระเบิดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือนหลังแรกที่เราจะพาท่านขึ้นชมนะครับ ก็จะมีของใช้ต่างๆมากมายนะครับ อาคารเรือนไทยหลังแรก ซึ่งอายุกว่า100 ปีนั้น เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บของเก่าและของสะสม ของ พระยาภักดีนรเศรษฐ์และคุณหญิงศิลป์ และก็ของ ท่านผู้หญิงเลอศักดิ์สมบัติสิริและสามี ซึ่งมีของ มากมายที่ มีคุณค่ากับการในการที่ เข้าชมเป็นอย่างยิ่ง ของสะสมเนี่ยก็เป็นของขวัญจากราชวงศ์ทั่วโลกที่เคยแวะมาพัก เช่นราชวงศ์ญี่ปุ่น สวีเดน ภูฏาน ถ้วยชาม บ้านเชียง ปืนและลูกปืน วินเชสเตอร์ ครบชุด ไม้เท้า และก็ของเก่าอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ยังมี ห้องของ ท่านผู้หญิงเลอศักดิ์สมบัติศิริ ที่ ของแต่งตัวต่างๆซึ่งอยู่ในห้องนอนของท่านแล้วก็มีชุดที่เปลี่ยนไปในแต่ละวันด้วยนี่ก็คือ ภายในอาคาร หลังแรกนะครับซึ่ง ที่พาร์คนี้เนี่ยมีความร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ๆซึ่งมีอายุกว่า100 ปี มีความร่มรื่นเป็นอย่างมากเลยนี่ก็ชมไปเรื่อยๆนี่คือห้อง ของ ท่านผู้หญิงเลอศักดิ์สมบัติสิรินะครับ ภายในห้อง ที่ท่านพัก ก็ยัง ตกแต่งคงสภาพเดิมเอาไว้ แล้วก็จะมีการ ผลัดเปลี่ยนชุด ที่ท่านสวมใส่อยู่ เป็นประจำเห็นนะครับ เห็นไหมครับว่าของเก่าที่ท่านสะสมไว้นั้นมีมากมายด้วยกันอันนี้คือปืน วินเชสเตอร์ครบชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมเรือนหลัง ที่2ที่ต่อกัน ในเลิศและก็คุณหญิงศิลป์เนี่ยได้บริจาคเงินสร้างโรงพยาบาลเลิศศิลป์เพื่อให้ บริการกับประชาชนทั่วไปแล้วก็บริจาคเงินสร้างโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญและสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญที่มีนบุรีแล้วก็ ในเลิศเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งโรงน้ำแข็งแห่งแรกในประเทศไทยซึ่งเป็นที่มาของคำว่าปั้นน้ำเป็นตัวแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการ ห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของที่มีชื่อเป็นคนไทยชื่อว่าห้างในเลิศเป็นสินค้าที่นำเข้า จากเรือนหลังแรกเรามาชมเรือนหลังที่2ซึ่งสร้างหลังจากเรือนหลังแรกเชื่อมต่อกันนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกแล้วก็มีของสะสม ของเก่าโบราณของที่มาจากเมืองจีนและที่สำคัญก็คือห้องอาหารซึ่งสวยงามมากๆใช้สำหรับต้อนรับแขกคนไทยและก็ชาวต่างประเทศนะครับซึ่งที่นี่จะมีจานชุดสวยมากๆจากต่างประเทศนะครับ ไว้รองรับแขกผู้มาเยือนแล้วก็มีจานชาม จาก ประเทศจีนนะครับ เห็นที่การจัดโต๊ะอาหารแบบยุโรปนะครับ สวยงามอลังมากๆเลย ตรงบริเวณด้านนี้ก็จะมีเป็นนอกชานของเรือนออกไปสำหรับที่พักผ่อนของนายเลิศ มีของโชว์มากมายนะครับที่จะให้ท่านได้ชมสวยๆงดงามทั้งนั้นเลย ที่ห้องอาหารเนี่ย คือ สูตรอาหารจากคุณหญิงศิลป์เนี่ยเป็นที่ล่ำลือว่าอร่อยมากๆซึ่งห้องครัวเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่าง แล้วก็ส่งมายังห้องปรุงอาหารเราจะเห็นเนี่ยเครื่อง ถ้วยเนี่ยเป็นครัวนะครับซึ่งอยู่ด้านล่างแล้วก็ทำปรุงเสร็จก็ส่งมา ห้องอาหารที่จะจัดเตรียมอาหารก่อนที่จะส่งเข้าไปในห้องอาหารนะครับซึ่ง ถ้วยโถโอชามเนี่ยก็งดงามมากๆตรงบริเวณด้านนี้เป็นด้านหลังซึ่งเป็นคลองที่ขุดเชื่อมกับคลองแสนแสบซึ่งในเลิศได้ประกอบกิจการเรือเมขาวให้บริการในคลองแสนแสบแล้วก็ยังเปิดตลาดเฉลิมโลกที่ท่าน้ำนะครับตรงขุดคลอง ไปตรงนี้ท่านเห็นไหมครับ เป็นอู่เรือหรือเป็นโรงเรือซึ่งเรือตรงนี้ บริเวณ ด้านตรงนี้นะครับก็คือที่เดียวกับเมื่อสักครู่นี้แต่อันนั้นเป็นปัจจุบันแต่อันนี้เมื่อราว ร่วม100 ปี จะเห็นได้ว่าตรงนี้ไม่มีตึกรามบ้านช่องอะไรเลยทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดจากปัจจุบัน มีพระ พายเรือมาบิณฑบาต ตรงบริเวณคลองขุดเชื่อมนี้ที่เชื่อมกับคลองแสนแสบเห็นไหมครับนี่คือโรงเรือแล้วก็นี่คือเรือที่ชื่อสมันเตา คือเรือของ ในเลิศเนี่ยจะมีหลายลำแต่ลำใหญ่ๆจะมี2ลำซึ่ง ใช้สำหรับในการที่ ออกทะเลกับ ออกลำน้ำแม่น้ำ ปกตินะครับซึ่งเรือลำใหญ่เนี่ยชื่อสมันเตาซึ่งเป็นชื่อที่ คุณพ่อของในเลิศเนี่ยเรียกท่านตอนเด็กๆและมามิเทิงสติเฟื่องก็นำคำนี้มาดัดแปลงเป็นเลิศสแมนแตนเมื่อสักราว30 กว่าปีที่ผ่านมานี่ก็คือต้นตอที่มาจากคำว่าสมันเตานะครับ ในปัจจุบันเนี้ย ที่เนี่ยนะจะเปิดเป็น ร้านอาหารไทยโบราณชื่อมาเมซองและมี คาเวียร์คาเฟ่เสิร์ฟคาเวียร์ในระดับโลกทีเดียวละนะแล้วก็จะมี สถานที่จัดงานแต่งงานที่แบบหรูหราอลังการมากมีร้านกาแฟโบราณที่ข้างๆนี้ด้วย ท่านจะเห็นไหมครับเนี่ยเรือภายในเรือสมันเตาเนี่ยเพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่าง มีห้องน้ำมีอะไรต่ออะไรทุกอย่างนี่ก็คือตรงบริเวณคลองขุดนะครับ ที่เมื่อกี้เราเห็น แล้วก็เทียบกับเมื่ออดีต เกือบ100 ปีที่ผ่านมา นี่คือบริเวณโรงเรือ ที่อยู่ด้านหลัง ที่นี่มีคุณก็สามารถจะไปทานอาหารทานกาแฟข้างๆเนี่ยมีร้านกาแฟโบราณซึ่งมีการใส่ เนยด้วยนะครับอร่อยมากๆนะครับที่ตรงบริเวณร้านกาแฟข้างโรงเรือเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นบริเวณด้านหลังซึ่งมีรถโบราณเก่าให้เราถ่ายรูปและนี่ก็เป็นศาล เพียงตาของ นายเลิศและคุณหญิงศิลป์นะครับส่วนด้านนี้เป็นรูปปั้นอนุสาวรีย์ของท่านพญาภักดีนรเศรษฐ์หรือเลิศเศรษฐบุตรนะครับสำหรับลูกสาวของท่านท่านผู้หญิงเลอศักดิ์สมบัติสิริเป็นหญิงไทยคนแรกที่ไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นและเป็นอดีตรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยท่านสามารถที่จะเข้าชมพาร์คนายเลิศได้โดยเปิดทุกวันพฤหัสและวันศุกร์วันละ3รอบเวลา 11 โมง บ่าย 2 โมง และบ่าย 4 โมงเย็นที่ถนนวิทยุนะครับ ค่าเข้าชมเพียง 200 บาทแต่คุ้มค่ากับการเข้าชมเป็นอย่างมากสำหรับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ